สวัสดีครับกลับมาพบกับผม ArtTeech Channel อีกแล้วนะครับผม จากชื่อคลิปก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน เมื่อนี้เฮาคือสิมาเว้าภาษาเกาหลีอีสานกันทุยไม่ได้แข็งแรงภาษาอีสานอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าวันนี้เราอยากทำคอนเทนต์พิเศษไงปีใหม่ด้วย นี่ก็เป็นวันว่างอีกวันหนึ่งซึ่งเราก็นัดเพื่อนเราอีก 2 คนด้วยนะครับก็จะพาทัวร์มขด้วยพาไปถ่ายรูปด้วย มันก็สิธรรมดากันสิบ่ได้บ่ได้ คอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์ที่อยากทำมานานแล้วนะไปเจอคลิปอยู่ใน TikTok เกาหลีอีสานเหมือนกันเว้ยมันตลกมากจริงๆนะเรามาซ้อมกันดีกว่า
พอกันแล้วเด้
โอ้ย
จะมีปัญหาอย่าง
มีปัญหายัง
오 늘 그냥
มื้ออื่น
ปีใหม่แล้ว 데
ก็บอกว่ามื้ออื่นเด้
เออกูหูแล้ว
มันบ่มีคือกันซั้นดอกหวา
หูเราคือมาคุยกันแท้หนา
แล้วมันสิส่งไปในไลน์
ไล่ไหนอ่ะเอ้ยดูหลายรอบแล้วนะ
ไล่เด้ ข่อยไปจ่ายค่าโทรศัพท์ซั่นเด้
เปลี่ยน
ก็ยังว่าบ่ได้จ่ายค่าโทรศัพท์บ่มีอันนี้แม่
ขึ้นถก
จะอีหยังเด้
ก็กูบ่มีอ่ะ
มันจะสั่งแท้สู โอ้ ขอโทษนะกู
เหี้ยกูจะทำยังไงให้ได้เหมือนเขาวะ
จักอีหยัง
ไหนเอาลองเทสของตัวเอง
โอ้ย
เว้ย หัวยัง
오늘 그냥
ฉันไม่มีเงินก็จะเมีย
ปีใหม่แล้วเด้
หูแล้ว
มันบ่มีคือกันซั้นดอกหวา
ก็บอกว่าบ่มีไงไอ้
แล้วมันสิส่งไปในไลน์
ไล่ไหนคือบ่เห็น
เปลี่ยน
อ่านแล้วก็บอกว่าอ่านแล้วแช่บัล
ขึ้นถก อ๋อ
คันมีก็สิขึ้น정말 진짜 알았어 มั่วชิบหายเลย โอ้ยมาแล้วนะครับ <laughs> คือตรงเวลาแต่วะ
ตรงบ้าเลยเลทไป2 นาที
2 นาที มึงทำยี่อะไรกูไม่ได้สกปรกขนาดนั้นนะกูบอกมึงได้สิเฮ็ดหยังนะตอนนี้เฮาก็อยู่กับพูดมึงภาษาลาวกูก็ไม่ได้จะแข็งแรงนะไอ้เหี้ยทำคอนเทนต์นี้น่ะจะให้มันแนะนำตัวเองดิใส่เบิ้งเฮาอยู่กับไผเอาแนะนำตัวเบิ้ง
ไอ้อยู่ ดีครับชิบีครับ
ไอ้อีกผู้นึงไอ้อีกผู้นึง
ครับ
ภาษาลาวมันก็แข็งแรงมึง
บนรถเนี่ยมีแข็งแรงอยู่คนเดียว
ไม่สัตว์กูก็ไม่ได้แข็งแรงกูเขมรนี่
กูเนี่ยลาวได้
ตอนนี้เฮากำลังสิไปไหน
ไปใส่กระบอกหูเด้
ขอการก็ว่าไปตอนนี้เฮาก็สิไปหาแนวถ่ายรูปเพราะว่าตอนแรกเราโอ้ยเหี้ยพูดยากมากเลยอ่ะ
อ ตอนแรกเขาสิไปคาเฟ่แต่มันบ่เปิด
เขาจะไปคาเฟ่ มันท่านได้เปิดท่านได้เปิดเราก็เลยไปหาแนวถ่ายรูปภาษาไม่มีความแข็งแรงเหี้ยอะไรเลยเดี๋ยวค่อยไปเว่ากันเนาะตอนนี้มันกระเทือนเนาะ
มันเปิด เศร้าเด้อเศร้าเศร้าสู่เศร้า เว้าบ่อยบ่เว้าทุกเช้า
เหี้ยคนละเบ้าคนละเบ้าคนละเบ้า
ไอ้ชิบหาย
เราจะไปไหนก่อน
บ่ได้เปิด GPS
เราจะไปไหนก่อน
ก็มึงจะไปหอการไม่ใช่เหรอ
เอาก็มึงบอกว่ามึงจะพากูไปที่อื่นเมื่อกี้เนี่ย
ไม่มันเป็นงาน
ทำไมมาทางนี้
กูก็บอกแล้วกูไม่มี GPS เดี๋ยวกูปล่อยมือจากพวงมาลัยแล้วเนี่ย
ถ้าไม่มี TS จะไปถ้าไม่มี TS ไปหอการก่อนไปถ่ายรูปก่อน
ไปหอการไงแล้วไปไงอ่ะขวา
นี่ก็ได้ออกขวาออกขวา
ออกซ้ายออกซ้ายซ้ายซ้ายขวา
มึงกับไปขวามันสิไก่บ่ไก่กลัวมาแม่นตี
ขวามันไปบึ้งมาแม่นบ่
ออกไปหอการคือกัน
เอาแต่ซีซ้ายมันจะ
ใส่มันก็สิออกถนนใหญ่มึงก็ไปก็ได้
ทำไมทันแล้วกูเลี้ยวขวามาแล้ว
ดีแล้วเห็นบอกกูบอกขวากับขวาเสื้อกูนี่
มันไปได้จริงๆเหรอวะ
ได้มันไปได้เหรอวะ
ตลอดถนน
มันต้องออกซ้ายไอ้ผีกูน่ะถูกแล้ว
ไปวนไปวน
โอ้ยกูจะบ้าตายวนใส่ไหล
วนนี่มันวนนี่ได้
บอ
ว่ามึงกับเสือกูมึงกับเสือกูแน่
เสื้อที่กูออกขวายตามมึงนี่ไงอีควายต้องมาอยู่เธอเนี่ย
บักหูแนวหูทางหูอหย่างกับเบาๆนั่งอยู่ซื่อๆอยู่กูหาเมียมเงย
โอ้ ก็บอกอยู่ให้เลี้ยวขวา
อ๋อตีอ๋อตีออกข
ก็เลี้ยว ซ้ายมึงผิดแต่พวกมึงไงชิบหายหมดแหละยินดีต้อนรับสู่ชิบหายแอร์ไลน์แพนด้า
อ๋อ กูย่านกล่องมันสั้นเดี๋ยววะสั้นกับสั้นแมงเถอะพูดกับพูดไม่ถนัดนะไม่ใส่แมสเห็นหยังอยู่น้ำรถถอนออกซะ
แพนด้า หรือขวาวะ เพราะกูกลัวทุกคนกูไม่ได้ panic ทุกคนกูไม่ได้ panic
มันบอกเป็นอหย่างดอกเฮามีแต่เฮามีแต่มูน้ำกันมันว่าเป็นหยัง
เผื่อมึงเป็นโควิดแล้ว
มันก็ติดน้ำกูตอนนี้นะ
ไปไหนต่อเร็วๆบอกกูด้วยเป็นการขับรถที่ใช้เสียงกูจะชนมอไซค์ตายก่อนไหม
ไปก็ได้ ไป ว่าชนดอกอู้มึงอย่าหาแนวหลาย
โอ้ห้าวสิไปกาญจนบุรีเอ๊ะไปกาญจนบุรี
หอการจานจะนะแมงดิทุกคนครับเราขอวางกล้องแป๊บหนึ่งกูให้มึงถ่ายมากระเดียวแล้วมึงสังเกตเห็นอะไรในตัวกูไหมชุดเป็นยังไง
อ๋อหอกัน อะไรวะ ไปเอาซีจี ไม่เห็นเหี้ยอะไรนอกจากความขาวของมึง
ชุดซ้ำกับวันนั้นนี้เอาไปถ่าย
ที่มันไปถ่าย
กูกะว่าวันนั้นจะถ่ายรูปใช่ไหม
มึงกลัวไม่ continue เหรอ
ไม่วันนั้นน่ะเราใส่ชุดไอ้สัตว์คือวันนั้นเราใส่ชุดนี้ไปแล้วเราไม่ได้ถ่ายรูปเราก็เลยมาถ่ายรูปกัน
ไม่ continue กูรู้สึกดีใจที่ไม่ได้ใส่ชุดนั้นอีกรอบค่ะจะใส่ละ
กูถึงได้ใส่ชุดนี้มาเพราะว่าเราจะมาถ่ายรูปกันก่อนไปคาเฟ่อะไรอย่างงี้พาน้องๆทัวร์มขอนิดนึงว่ามขอมีอะไรดีอะไรอย่างงี้แบบปีใหม่ด้วยต้องหารูปโปรไฟล์ใหม่
อ๋อโอเค เหรอวะ นะฮะวันที่10นะฮะใหม่มาหลายวันแล้วเกิน
ที่ถ่ายกัน
ไปเจอกัน
แต่งตัวเหี้ยอะไรมาเนี่ยแต่งตัวธีมอะไรมาเนี่ยเบ้าภาษาอีสานดูเบ้าภาษาอีสานดู
ก็มึงบอกว่าทีมญี่ปุ่น
ภาษาอีสานมึงก็พูดดิภาษาอีสาน
ก็สูบอกทีมญี่ปุ่นมาแม่นบอกผี
กูบอกภาษาเกาหลีมึงอีหยังนี่
เกาหลีกับญี่ปุ่นเขาจับมือร่วมมือกันแล้วกัน
อ๋อโอเคเจ้าใช้หยังคอนเซปต์หยังคอนเซปต์หยังมือนี่
แฟรงค์
ไม่รู้อ่ะ จับอะไรได้ก็จับ
โอน
อ๋อจับอะไรแต่กระแสไปหาเบอร์มีที่แนะนำที่จะถ่ายรูปบ้างไหมอยู่มอคอน่ะอยู่จักปีแล้วอ่ะอยู่จักปีมึงอยู่จักปีแล้วมอคอ
นี่ ตามอายุเกิดพอเกิดก็เกิดมขเรียน
ตั้งแต่เกิดอ่ะ
10
ใช่
มข
เท่าไหร่ 10 เท่าไหร่
ตั้งแต่เกิดเรียนม
อนุบาล
18 19เหรอวะ
19 19
19ติมึง 19เหรอของมึงอ่ะ
9 18 18
18เอ้าเหี้ยมึงห่างกันปีเดียวเหรอ
ห่างกัน2 ปีตามรุ่น
อ๋อเราจะถ่ายตรงไหนดีเหี้ยกูคิดไม่ออกเลยอ่ะขึ้นหอการเพื่อนอ่ะขึ้นหอการถ้ากูพูดภาษาอีสานไปแล้วมึงพูดภาษาไทยก็ได้นะ
ควบทุกภาษาแล้วจ้ะ
เพราะว่าคลิปนี้ต้องพูดภาษาอีสานไงเหี้ยแต่กูก็พูดไทยไปเยอะแล้วเนี่ยเพราะว่าเฮาบ่แข็งแรงโอ้ยเหี้ยพูดเห็นไหมมันไม่ได้ว่ะตอนนี้เราเจอ
ประเทศ
location ที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลอง test ไอ้บิ๊กมึง test แสงให้กูหน่อย แอคมึงแอคให้มันเท่ๆ หนึ่งแชร์พูดไทยอย่างกระจอกแท้
ประธานโทษนะมึงจะเอาครบทุกด้านไหนแล้วรีบเป็นวิดีโอ
ไม่ก็ดูไงเหี้ยก็ดูแสงไงมึงให้กูดูแสงหน่อยไม่ได้ยังไง
ไม่มีแสงนะแสงมึงดูนู่นแสงอยู่นู่น
เหี้ยมันก็ต้องดูว่าทิศทางแสงเข้าทางไหน
อาตาจ้องมาที่อาตาจ้องนี่จ้องจ้องจ้องกู
แม่ง วันนี้ภารกิจเราก็ไม่น่าจะสำเร็จนะครับเพราะว่ากล้องมีปัญหานะครับเราก็เลยจะเคลื่อนย้ายกันเฮ็ดหยังไปได้แล้วตอนนี้ฮอดเวลาแล้วเฮาสิไปใดไปใด
ได้ คาเฟ่ไงมึงบอกคาเฟ่อะไรล่ะ
คาเฟ่ใดล่ะ
ก็มึงบอกมึงจะไปคาเฟ่อะไรล่ะ มึงบอกกูไม่ใช่เหรอมึงมีคาเฟ่
เอากูก็บอกมึงไปแล้วกูบอกมึงไปแล้วมึงก็บ่จำเนาะ
บอกตอนไหน
คาเฟ่ใดเอาคาเฟ่ใดกูบอกมึงไปแล้ว
อเมซอน
อเมซอนแม่มึงสิมีที่ถ่ายรูปนี่มึงไปไหนไปทางไหนอ๋อรถอยู่ทางโน้นอ๋อกูผิดเอง
ไป ขอบคุณ
ทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่ที่คาเฟ่แล้วคาเฟ่ตื่นอย่างคาเฟ่โอ้เบิ้งให้กูดูเบิ้งดูไม่อย่าง
บอกพี่อาร์ตเอาอะไร
มึงสั่งเป็นภาษาอีสานให้กูหน่อยสิ
บอก
มึงสั่งเบิงมึงเขียนเบิงมึงอ่านเบิงสัตว์
ไทย บอกพี่เขาถ่ายนะครับโวยวายเป็นเรื่องปกติ
พี่ครับร้านซื้อว่าอย่างครับ
มาไม่แบบผี
ให้พี่เขาบอก
อ๋อได้
มาไม้นะครับ
ให้พี่เขาพูดภาษาอีสานพี่
พี่พูดเป็นภาษาอีสาน ไม่ได้ บิ๊กมึงมาเว่าน้ำกูดูบิ๊กมานั่งเว่าน้ำกูดูเอามาเว่าดีๆมา มากินน้ำกันบ่ ของผู้ใดอันนี้ของผู้ใดอันนี้ของมึงอันนี้ของมึงอ๋ออันนี้ของมึงอ่ะกินอ่ะกูให้รออ่ะกูให้รอรีวิววันนี้รีวิวให้กูรีวิวน้ำแน่ตอนนี้นะครับ
รู้จักบอน้ำซ่าเขียว
ก็มีลูกค้ามาเฮากะ
บอสน
สิเว้าดังบ่ได้
บอประเจิดประเจิงบ่ได้เพราะมีคนต้องเว้าในที่ลับ
ภาษาเหี้ยอะไรก่อนเอามาซิมซิมซิมอ่ะต้องรีวิวแล้วมาร้านคาเฟ่เราต้องรีวิวน้ำซาเขียวกับน้ำหยังเอามาเบิ่งดู
ซาไทย
ซาไทยอันนี้ซาเอิ้นซาไทยนี่เขาเอิ้นอีหยังนี่
สแน็คสแน็ค
อ๋อ snack บอแมนมึงเจาะจงนะมึงเจาะจงจังสิ
ของกินเหรียญอีหยังวะลูกกลมๆเหมือนลูกกระบาด
อันนี้ไก่ป๊อป
ไก่ป๊อปไก่ป๊อป
ซิมเบิ่งอ่ะซิมอันนี้นักเก็ตชิมซอสจังสิมึงซิมก่อนกูมึงซิมก่อนกูเป็นจังไดแซ่บบ่
จะตอบเขาทำไมเนี่ย รสชาติเหมือนไก่ป๊อปเลย
เรามาลองชิมอันนี้ดูนะฮะนักเก็ตนะฮะ
บอนักเก็ตอู้ลาวอีหลีด้วย
นักเก็ตนะฮะ
รสชาติเหมือนนักเก็ตเลยใช่ไหมแม่
แมน คือทุกคนขอพูดไทยนิดหนึ่งคือมันอร่อยจริงๆนะเห็นอย่างนี้มันอร่อยนะเว้ยที่ร้านมัมไม้นะครับแถวบึงฝั่งกังเรา
ที่ร้านมัมไม รอมึงรอมาเรื่อยๆเดี๋ยวจะเจอมัมไม
เฮ้ยแต่อร่อยจริงๆอันนี้คือแบบรสชาติเข้มข้นราคาไม่สูงในเนี้ยคุ้มมากนะ
อร่อย แดดละติดคอ
สำหรับพวกเราอ่ะไอ้เหี้ยที่จะติดคอบรรยากาศดีมากเขาไม่ได้จ้างนะ
แต่อร่อยแต่อร่อยอร่อยอร่อย
แต่อร่อยแต่อร่อยเลยมารีวิวให้ฟังนี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่อยากจะแนะนำ
เอามึงจะเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปเถอะ
ใส่มึงกับรีวิวจักน้อยจักนิดให้เขาเบิงแน่ให้คนผู้ชมเบิงแน่มึงนะมึงนะรสชาติแบบว่ามึงหัดเป็นบล็อกเกอร์อะไรอย่างงี้มึงลองหัดสิกูจะตกเขมรแล้วไอ้เหี้ยกูพูดไปพูดมาเนี่ยซิมเบิงเป็นยังไง
รสชาติเหมือนเป็นไฟจิ้มมะเขือเทศ
<laughs> ซุ้มฮาเนี่ย
เฮ้ยแต่น้ำอร่อย
เป็นยังไงผู้มีความรู้ด้านชามึงตอบสักทีแต่อีเหี้ยมึงจะลีลาเหลือเกิน
มึงมันจะหมดแก้วกูแล้วมันจะหมดแก้ว
ที่เห็นเฮาบ่ได้ใส่แมสเพราะว่าคนมันบ่หลายเฮาก็เว้านำเจ้าของร้านแล้วว่าเจ้าของบ่เป็นหยังเพราะว่าเราเสียสีดนั่นสีดนี่แล้วมันก็ป้องกันได้
เตรียมมาอยู่ไม่ใช่ไม่เตรียมเตรียมมาแต่ว่า
แต่บ่ใส่ สุดท้ายแล้วก็เหลือสิ่งหนึ่งที่เฮาต้องเฮ็ดมาคาเฟ่เราต้องมาเฮ็ดหยัง
นอน
นอนแมวทีเอาเราไปหอกันเราไปเฮ็ดหยัง
ถ่ายรูปถ่ายรูป
แล้วไปไผ่ถ่ายรูปเราได้รูปเราไป
บอก
บ่จังสันเราต้องเฮ็ดหยัง
นอน
นอนแมว จังสันเราต้องถ่ายรูป
กูรู้กูพยายามจะตบกลับกูตบออกไป
เอามาเบิ่งกันว่ารูปนี้จะเป็นจังได ตอนนี้นะครับเราก็มาฮอดท้ายคลิปแล้วเราต้องมาขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรา ผู้สนับสนุนหน่อยไม่ใช่ผู้สนับสนุนที่เขาเรียกว่าแขกรับเชิญพวกมึงมาจากเพจไหนกัน
สวัสดีครับผมมาจากเพจนาคาลิฟวิ่ง
เป็นทางการสัตว์เลย
ทางการว่าเยี่ยตอนเปิดคลิปไม่เป็นอย่างนี้
ดอฟฟินบ็อกตี้อินเสิร์ตหน่อยอินเสิร์ต
เป็นเพจเกี่ยวกับอะไรเป็นเพจเกี่ยวกับอะไร
ตัวแทนอสังหาริมทรัพย์
ใครที่แบบหามันเช่าวันขายคุณภาพสูงๆหรือแบบผ่านการสกรีนมาแล้วอันนี้นะ
ในขอนแก่นด้วยใช่ไหม
ใช่แต่ว่า cost เนี่ยจับต้องได้มาเลยนี่
อยู่ในขอนแก่นด้วย
ใช่
คือเราเนี่ยไปร่วมงานกับ2คนนี้มาแล้วก็ยอมรับว่าพวกนี้ทำงานได้มีคุณภาพมากสามารถมาติดต่อ2คนนี้ได้นะครับเพราะว่า2คนนี้มีความรู้มากๆจริง
ขึ้น insert ขึ้นมาเยอะมากวันนี้เนี่ย
ๆขอบคุณครับขอบคุณทั้ง2คนนะขอบคุณคัรับ
คร บ